สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งกิจกรรมดีๆในหมู่บ้านเฮาไปเบิ่งกันเลยครับ ที่ตลาดชุมชนบ้านเฮามื้อนี้มีกิจกรรมดีๆเพื่อพี่น้องบ้านเฮาเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเลยครับ
วันที่สิบสามนี่มีอีกไหม วันที่สิบสามวันอ่าวันวันพืชนี่นะ
อ๋อ เดี๋ยวถ้าถ้าคนสนใจเยอะมาอีกก็ได้
คุณครับป้ายเพิ่น ตัดผมฟรีทำดีเพื่อพ่อชาญดีไซน์ รับสอนตัดผมชายสไตล์วินเทจ ถนนภักดีบริรักษ์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ทีมงานสร้างเพิ่นนี่บ่สร้างอยู่นี่บ่สวัสดีครับพ่อนาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้มาแต่เช้าปานใดครับนี่
อ่ามาเก้าโมงตามเวลานัดพอดีครับผม
อ๋อนำทีมงานมาหลายปานใดครับนี่
อ่าทีมงานมาโหลหนึ่งสิบสองคนพอดี
โลหนึ่งสองคน
อ่าวันนี้ก็
บาท
เรียนเชิญนะครับ พี่น้องอ่า
อืม
ชาวบ้านบ้านนา
มันนา
บ้านนาบ้านนาถาวรบ้านนาเฉยๆ
มันนาทวร <laughs> ครับครับ
<laughs> อันนี้ประประชาสัมพันธ์ให้น้องเขา บ้านถาวรเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่อันดับหนึ่งของบุรีรัมย์เลยก็ว่าได้
ครับผม
ครับ ทีนี้ก็มีความดีใจนะครับ ที่ได้มาถึงจุดจุดนี้ ตอนนี้มีการตัดผมฟรี
อืม ตัดผมฟร
หญิง
ี
ชายหญิงทุกเพศทุกวัย
ชายหญิงทุกเพศทุกวัย
และที่สำคัญกว่านั้นก็คือมีการย้อมย้อมดำปิดผมหืงอก
อ ม อืมอืมอืม
อ่าวันนี้โปรโมชั่นพิเศษ ยกคาราวานชาญดีไซน์ช่างตัดผมไทยหัวใจหล่อ
อืม ครับผม
มาที่บ้านถาวรณตลาดบ้านถาวรเลย
ครับครับ
นะตัดฟรีทุกเพศทุกวัยแล้วก็ย้อมฟรีด้วยครับผม
ครับครับครับ
อ่าเป็นกิจกิจกรรมดีๆนะครับ ที่อ่าลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องนะครับ
อืม ครับ
ยิ่งยุคนี้
อืม
เศรษฐกิจไม่ดี เงินทองหายากนะครับ
อืม มื้อนี้ถือว่าเป็นโชคดีของหมู่บ้านเฮาล่ะครับ
อ่าขอบพระคุณครับที่ให้เกียรติครับผม
ครับผม ครับผม ครับผมครับผม
ครับก็ดีใจที่ได้มาครับ บางคนก็ติดตามในในเฟซมาแล้วนี้ ตัวจริงเสียงจริงชาญดีไซน์มาที่บ้านถาวรแล้วครับผม
อืม ครับครับ ครับผม
ครับ ตัดไปเรื่อยๆ ตัดจนกว่าจะหมดก็ประมาณสักสักเที่ยงครับ
อืม สักสักเที่ยง
ใครที่อ่าได้ยินเสียงประกาศนี้แล้ว หรือว่า
อื
กำนันประชาสัมพันธ์ก็ทยอยมาได้เลยครับ
ม ครับผม
จะอยู่ถึงเที่ยงวันครับผม
มื้อเช้านี่ผมก็บ่ได้ผ่านมานี่มื้อเช้านี่ลูกค้าหลายบ่ครับนี่ไอ้พี่น้องบ้านเฮา
อ่ามาครับลูกค้ามารอตั้งแต่เก้าโมงเลย
อ๋อ
อ่าการกระแสตอบรับดีมากครับ
ครับผมครับผม
ครับผม
นี่ช่างเพิ่นก็กำลังขมักเขม้นอยู่ไอ้โอ้เพิ่นหลังจากหม้องนี้แล้วไอ้นัดต่อไปคืออยู่ไสครับนี่มีนัดต่อไปอีกบ่ครับนี่
อ่าพรุ่งนี้ไปที่บ้านสวายสอตำบลถนนหัก
อืม
บ้านสวายสออยู่
สวายสอตำบลถนนหัก
ในศาลาประชาคมเลยครับ
อ๋อครับ
ทาง ผู้ใหญ่บ้านแล้ว คือตัดที่สวายสอไม่ใช่ว่าที่สวายสอจะตัดอย่างเดียวหมู่บ้านแล้วแวกใกล้เคียงตัดหมดเราจะไม่แบ่งเขตกัน
ครับครับ ครับผม
ถ้าได้ยินชาญดีไซน์ประกาศหรือว่าลงเฟซนี่ตัดฟรีนะครับ
อืม อืม
อ่าไปได้ทุกที่เลยครับผม
ครับผม พี่น้องบ้านอื่นได้ยินข่าวก็ไปได้เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับให้ประชาสัมพันธ์ด้วยครับ ตัดฟรี
อืมประชาสัมพันธ์ตัดฟรี
แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียง
อ๋อ
ผู้ป่วยติดเตียงหรือว่านั่งรถเข็นที่มาไม่ได้มาบอกอ่าที่อ่าหน่วย
หน่วยงาน
ตัดผมที่เรายกช่างไปตัดให้ที่บ้านเลย
อืม
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม
โอ้ครับครับดีมากครับ
ครับผม
ไอ้มื้อเช้านี่ผมก็ได้ยินข่าวอยู่ผมก็มัวแต่ไปหน้าอยู่เพิ่งกลับมาถึงนี่ผมก็เลยผ่านมาโอ้เห็นทีมงานกันอุตลุดเลยลูกค้าพี่น้องบ้านเฮามานั่งกันกันหลาย
ครับ
ไอ้ที่แล้วไปแล้วก็หลายหลายหัวแล้วแม่นบ่ครับที่แล้วไป
เอ่อเยอะเยอะครับเยอะครับ
อ๋อ
คือเราเราเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก
อ๋อครั้งแรก
แต่ว่าถ้าต่อไปเยอะเราก็ประสานกับทางท่านกำนันหรือผู้นำชุมชน
อ๋อ
มาใหม่ได้ครับผม
ครับครับครับผม
ครับ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเงินทองหายากมากๆเลย
ครับ
ทีนี้จะเข้าไปในเมืองก็ต้องเสียน้ำมูกน้ำมันอีกครับ
<laughs> อ๋อครับครับ
เรามาตัดให้ถึงที่เลยครับผม
อืมผู้ใดได้ยินข่าวก็มาเด้อครับเด้อมื้อยังบ่ทันสายครับมื้อนี้เพิ่งแต่ยังจักโมงแล้วครับตอนนี้
ครับผม ครับ ตอนนี้ก็
ยังเวลา
สิบโมงยี่สิบนาที
อ่ายังเหลือเวลาอีกหลายครับยังเหลือเวลาอีกหลาย
อ่ายังยังเหลืออีกเยอะครับ ถ้าถ้าได้ยินประชาสัมพันธ์ก็ยินดีเลยครับผม
ผู้ใดฮู้ข่าวได้ยินประชาสัมพันธ์ก็มาเด้อครับเด้อพี่น้องบ้านเฮาโอกาสดีๆแบบนี้มาถึงบ้านเฮาแล้วครับ
ครับผม
สร้างฝีมือระดับแนวหน้าในอำเภอนางรองเพิ่น
ครับครับขอบพระคุณครับ
ครับครับ
ด้วยความยินดีครับ
ครับผมพี่น้องบ้านเฮาผู้ใดได้ยินข่าวก็มาเด้อครับเด้อเด็กเล็กเด็กน้อยก็มาครับนี่ผู้หนุ่มผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่ได้เบิดแล้วครับทุกเพศทุกวัย
ทุกทุกเพศทุกวัยเลย
อืมลูกเล็กเด็กแดงผู้เฒ่าผู้แก่มาบ่ได้ก็บอกเพิ่นนะครับเด้อเพิ่นมีสร้างมีหน่วยงานไปฮอดบ้านฮอดเรือนฮอดซอง
เดี๋ยวจะไปยอมผมเนี่ยกำนันเนี่ยมาเนี่ยกำนันกำนันไม่ไม่ยอมผมยายไปทำอะไรฮะเออตัดผมย้อมผมไปเข้าไป
พี่กำลังอยู่
โต๊ะนั่น
อยู่นี่นะถ่ายให้เห็นนี้ด้วย
อืม
ครับเนี่ยตรงนี้เลยอ่า
ยายนั่งนี่
อ่า
อ่า
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณ สร้าง
ครับ
ชานดีไซน์ขอบคุณทีมงานหลายๆครับ
ชาดีไซน์ ครับขอบขอบพระคุณเช่นกัน
หวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้ใช้บริการกันอีกนะครับเนาะ
ครับครับด้วยด้วยความยินดีครับผม
ครับผม
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็รู้สึกดีใจหลายที่มีกิจกรรม
ครับ ถ้ากระแสตอบรับดีก็เดี๋ยวโทรไปมาอีกรอบหน้าก็ได้เพราะวันนี้ฝนตกเขาอาจจะไม่เคยเจอกิจกรรมดีๆอย่างนี้มา
ครับผม อืมบางบางคนก็ยังบ่ทันรู้ข่าว
อ่ายังไม่รู้ว่าจะมีตัดฟรีจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับผม
อืม อันนี้ก็เป็นครั้งแรกก็ถือว่าใช้ได้เนาะครับเนาะนี่พี่น้องเฮารู้หลาย
ครับครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม คันอยากติดต่อสอบถามอิหยังก็นี่เด้อครับเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า งวดต่อไปก็บ่แน่เด้อครับหนึ่งหนึ่งห้านี่ มาเด้อครับพี่น้องเวลายังเหลือหลายอยู่ ยังบ่ทันสายผู้ใดกำลังหูข่าวก็
ยายแล้วก็นั่ง โอ้วันพูดแล้วตาเนี่ยผมว่าตลาดมากคนแล้ว ตั้งโซ่ช่วง จะแข็งจะแข็งมาไหนไม่หน่อยอ่ะ มันจะข้อเนี่ย ย่อม
ตาโลท่าน
ตากับตาผม
ตัดได้ก็บ่
อ๋อผมสิย่อมอยู่นะนะ
แปลงร่างเลย
ย่อมครับคันบ่ย่อมบ่บังไฟบ่ขึ้นเนี่ย ว่า เออสิไปเอาไฟคือไว้เพิ่นเกียร์เฮาต้องเอาไฟคือเด้
ว่าแหละประมาณนี้ล่ะ
เออบังไฟล้านได้แล้วบังไฟล้าน เออตอนนี้บังไฟคือ
ท้ายตอนไหนท้ายมือบ่
มันจะรอว่าจริงไหมนี่ หนึ่งสองสาม
เอาไว้ว่าจะทายมืออื่น
นะไฟมันนี่ละ
เร่งนี่ทายมืออื่นบ่ไหว อ่าสำหรับภาพรวมๆใน กิจกรรมตัดผมฟรีมื้อนี้ก็ มีจังซี่ล่ะครับพี่น้องเฮาก็มาหลายอยู่ สำหรับผู้ใดได้ยินข่าวยินข่าวก็ ยังโลโกข่าวก็มาเด้อครับเด้อยังบ่ทันสายดอกมาตอนนี้ยังทันอยู่ เพิ่นสิตัดไปจนฮอดประมาณเที่ยงๆหรือตัดไปจนจนเบิดลูกค้าพุ่นล่ะครับ ตัดฟรีตัดไปจนพี่น้องสิเซามาพุ่นล่ะ สำหรับไผมาตอนนี้ก็ยังทันอยู่ครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้องชุมชนบ้านเฮาล่ะครับ มาตัดผมฟรี สำหรับมื้อนี้ก็ ผม ก็สิได้ออกไปนาแล้วบัดนี้ สำหรับมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็พ้อกันเท่านี้ล่ะ คลิปหน้าค่อยพ้อกัน พี่น้องมาก็ มาตัดนำเพิ่นโลดเพิ่นบ่ทันหนีง่ายดอกผมก็สิออกไปนาก่อน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้คลิปหน้าค่อยพ้อกัน ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผมต่อไปด้วยครับเด้อซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน สำบายดีคลิปหน้าพ้อกัน สวัสดีครับ